Audio Jungle.
ตัวแรกวันนี้เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเกมคู่ระหว่างเอเวอร์ตันพบกับเวสต์แฮมลงสนามเวลา 2 นาฬิกานะครับซึ่งทางเจ้าถิ่นเอเวอร์ตันครับเล่นมา 5 นัดมีอยู่ 7 คะแนนยิงได้ 6 ประตูเสียไป 5 ประตูนะครับขณะที่เวสต์แฮมครับทีมในโซนท้ายตารางเล่นมา 5 นัดมีแค่ 3 คะแนนเกมรุกยิงได้ 5 ประตูส่วนเกมรับเสียไป 13 ประตูครับผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับเอเวอร์ตัน 5 เกมหลังชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 ล่าสุดบุกแพ้วูลแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ 0-2 ในฟุตบอลถ้วยนะครับขณะที่เวสต์แฮมครับชนะ 1 และแพ้ไปถึง 4 ครับล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซ1-2 ในเกมลีกครับซึ่งการเจอกันของคู่นี้นะครับตามสถิติ 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยเป็นทางเวสต์แฮมดีกว่านะครับชนะ 2 เกมเอเวอร์ตันชนะ 1 เกมแล้วก็จบด้วยการเสมอกัน 2 เกมนะครับกับความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้ครับซึ่งถ้าเทียบจากฟอร์มการเล่นเอเวอร์ตันอาจจะดูดีกว่านะครับแต่ทางเวสต์แฮมเองก็เพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวของผู้จัดการทีมนะครับทำให้เกมนี้เนี่ยรูปแบบการเล่นอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็มาเยือนน่าจะหวังเกมรับเป็นพิเศษนะครับโอกาสที่จะแบ่งแต้มยังมองว่ามีโอกาสนะครับเนื่องจากว่าขุมกำลังตัวเล่นเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับทีมเยือนก็มีตัวทีเด็ดอย่างฟูครุกนะครับมีทางเจอร์ลอดโบเวนลูคัสปาเกต้ารวมไปถึงซัมเมอร์วิลวันนี้ก็อยู่กันครบนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วน่าจะยันอยู่ครับอย่างน้อยไม่แพ้ออกไปคู่นี้เลือกเวสต์แฮมครับส่วนคู่ที่ 2 ไปกันที่ศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนเกมคู่ระหว่างบาเลนเซียพบเรอัลโอเวโด ลงสนามเวลา 2 นาฬิกาตรงนะครับ เจ้าถิ่นบาเลนเซียครับเล่นมา 6 นัดมีอยู่ 8 คะแนนยิง 8 ประตูเสีย 10 ประตูครับขณะที่เรอัลโอเวโด 6 นัดมีอยู่ 3 คะแนนนะครับยิงได้ 2 ประตูเสียไปถึง 11 ประตูครับซึ่งผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับทางด้านบาเลนเซีย 5 เกมชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ขณะที่เรอัลโอเวโดชนะ 1 แล้วแพ้ไปถึง 4 นะครับสถิติคู่นี้เคยเจอกันมา 5 ครั้งหลังเนี่ยเป็นบาเลนเซียชนะ 3 ครั้งแล้วก็จบด้วยการเสมอกัน 2 ครั้งกับความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้นะครับยังมองไปที่เจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียที่ดูดีกว่านะครับสถิติการเล่นในบ้านซีซั่นนี้ถือว่าผลงานใช้ได้เลยครับพวกเขาลงสนามมา 3 นัดเก็บ 7 แต้มไม่แพ้เลยนะครับชนะ 2 แล้วก็เสมอ 1 ยิงได้ 6 ลูกเสียแค่ลูกเดียวนะครับมาตรฐานทีมก็ดีกว่าครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อย 1 ประตูคิดว่ามีคู่นี้เลือกไปที่บาเลนเซียครับส่วนคู่ที่ 3 ไปกันที่ศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีเกมคู่ระหว่างเจนัวพบลาซิโอลงสนามเวลา 1:45 น.เจ้าถิ่นเจนัวนะครับเล่นมา 4 นัดมี 2 คะแนนครับขณะที่ลาซิโอ 4 นัดมี 3 คะแนนนะครับผลงานที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีมครับเจนัว 5 เกมหลังชนะ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 ขณะที่ลาซิโอนะครับชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 ครับซึ่งตามสถิติการเจอกันคู่นี้ช่วงหลังเป็นลาซิโอข่มมิดเลยนะครับเก็บชัยชนะในการพบกันมา 4 เกมติดต่อกันครับกับความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้นะครับก็เทียบฟอร์มการเล่นชั่วโมงนี้ก็ถือว่าไม่ดีทั้งคู่นะครับแต่ถ้าไปวัดกันที่คุณภาพนักเตะเนี่ยยังมองที่ลาซิโอ ที่ยังดูดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นที่เด็ดที่ขาดน่าจะดีกว่าครับอย่างน้อยมีแต้มลุ้นถึง3แต้มได้นะครับคู่นี้ก็เลือกไปที่ทีมเยือนลาซิโอครับ